สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชม ทั้ง 12 ราศีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชม คลิปสรุปดวง ของปี 2568 นะครับมาดูกันว่า ดวงแต่ละราศีทั้ง 12 ราศีเนี่ยในปี 68 เนี่ยราศีไหนโดดเด่นเรื่องอะไรนะครับ ซึ่ง คลิปทำนาย ประจำปีนี่เราก็ถ่ายไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนก็น่าจะได้ดูกันแล้วนะ แล้วก็ คลิปรายเดือน นะครับของเดือนมกราคม 68 นะครับทุกคนก็น่าจะได้ดูกันไปแล้วส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปสรุป ว่า ในแต่ละราศีเนี่ยทั้ง 12 ราศีเนี่ยนะครับโดดเด่นกันเรื่องอะไรนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ราศีเมษก่อนเลยนะครับ ราศีเมษนี่คือปี 68 นี่คือเขาจะโดดเด่น เป็นปีแห่งการเริ่มต้นกิจการใหม่นะครับเรื่องการเงินก็เฟื่องฟูขึ้นนะครับได้เริ่มงานใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ที่คิดที่ฝันไว้ ในปี 67 ยังไม่ได้ทำอาจจะมาสานต่อจะมาทำในปี 68 นี้นะครับในของชาวลัคนาราศีเมษนะการเงินเขาก็เฟื่องฟูขึ้น อย่างนี้นะครับ ส่วนราศีต่อไปนะครับราศีของชาวพฤษภนะครับอันนี้คือจะเด่นเรื่องการค้าต่างประเทศด้วย นะชาวพฤษภนะเด่นเรื่องออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับ การขายด้านออนไลน์ดีขึ้นนะครับหรือจัด พวกโปรโมทสินค้าอะไรผ่านเพจ ผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยก็จะดีนะครับ ด้านการค้านะชาวพฤษภเนี่ยก็คือยิ่งกลางปีไปแล้วนี่คือก็จะดีนะครับ ต่อไปเป็นชาวมิถุนนะครับมิถุนนี่คือเด่นเรื่องความรัก และหน้าที่การงานนะครับการงานก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครโสดอยู่นะราศีมิถุนก็ ความรักจะเด่นแต่จะมีแฟนมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะครับในปี 68 ชาวมิถุน ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎนี่คือ ราชการเด่นนะครับชาวกรกฎนะ งานราชการเด่นสอบราชการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ยงานส่งออกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือโชคดีด้วยดวงเขาจะถูกหวยด้วย ชาวกรกฎ ต่อไปชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับปีนี้เป็นปีแห่งโชคนะของชาวราศีสิงห์นะครับ โชคดีโด่งดัง พ้นทุกข์พ้นภัยนะครับ ปวดจิตปวดใจมาตั้งแต่ปี 67 มาปี 68 นี่คือลัคนาสิงห์นี่คือโชคดีนะครับเริ่มต้นสิ่งที่ดีเลยนะครับ ต่อไปราศีกัน ราศีกันนี่คือเงินปังนะครับการเงินเขาจะโดดเด่นแทบตลอดทั้งปี นะครับการเงินมีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายคล่องมือการงานก็เหมือนกันนะครับงานเขาก็เยอะด้วยเงินเยอะงานเยอะแล้วก็จะเหนื่อยนะครับชาวลัคนากันนี่คือก็เหนื่อยหน่อยนะครับอดทนหน่อย เหนื่อยหน่อยแต่อร่อยแน่ ชาวลัคนากัน ต่อไปจะเป็น ลัคนาตุลนะครับ ลัคนาตุลปี68เนี่ยคือ เขามีเกณฑ์โยกย้าย ย้ายบ้านย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายประเทศย้ายแล้วดี นะครับตัวนี้นะ ขยายกิจการอย่างนี้ก็จะได้ขยายนะครับการเงินเขาก็โดดเด่นด้วยเงินเขาเยอะ ชาวลัคนาตุลเนี่ย ด้วยความที่แบบมันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไง ย้ายที่ทำงานย้ายจากเล็กไปใหญ่อย่างเงี้ยนะครับย้ายศูนย์การค้าย้ายร้านตัวเองคินจะดีมากๆนะครับ ย้ายแล้วดี ชาวลัคนาตุลเนี่ยต่อไปเป็นชาวพิจิก พิจิกนี่การเงินเขาจะเยอะ มีเกณฑ์ได้จับเงินล้านด้วยชาวลัคนาพิจิกนะครับ งานก็แยะเหมือนกันงานเยอะเงินแยะ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดซบเซามาตั้งแต่ปี67นะปี68นี่คือ งานเยอะเงินก็ทยอยเข้ามาด้วยนะครับโอกาสจับเงินล้านปีนี้แหละชาวพิจิกนะครับ ต่อไปก็ชาวธนูลัคนาราศีธนูนี่คือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับพลิกผันเลย ปีที่แล้ว ฝืดเคืองยังไงปีนี้มาแบบพลิกเลยนะครับจากร้ายกลายเป็นดีโชคลาภก็มาด้วยนะครับโชคลาภมาแบบล้นๆจุกๆเลยชาวลัคนาธนูเนี่ย ก็คือเป็นปีที่ดีนะครับปีแห่งการพลิกผันอย่างที่บอก ชาวลัคนามังกร มังกรนี่คือเป็นปีแห่งการเดินทาง ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางอยู่นะ อันนี้คือจะดีนะครับทำทัวร์อย่างเงี้ยหรือใครเป็นกัปตันเครื่องบิน เป็นแอร์โฮสเตสเป็นสจ๊วตอย่างเงี้ย หรืองานท่องเที่ยวต่างๆนี่คือดีมากๆเด่นเรื่องการเดินทางยิ่งเดินทางยิ่งดีนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย เหนื่อยน้อยแต่ก็ต้องทนแหละเพราะว่ามันเป็นปีแห่งการเดินทางงานของคุณมันต้องทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อ่ะหรือไม่คุณต้องขึ้นที่ขึ้นย้ายบ่อยๆชาวลัคนาราศีมังกร ต่อไปก็เป็นลัคนาราศีกุมนะครับ ราศีกุมนี่คือได้เลื่อนขั้นนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานดีนะครับ การเงินก็เดินหน้าเลยนะครับ ไม่ติดขัดแล้วนะครับงานก็โดดเด่น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถูกโปรโมทขึ้น ได้อัปเกรดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับได้โชว์ skill โชว์ความสามารถของตัวเองเลยนะครับ งานขึ้นเงินก็ขึ้นด้วย ชาวลัคนาราศีกุม แล้วก็ราศีสุดท้ายนะครับราศีมีนนะครับเป็นเรื่องงานใหม่ ชาวลัคนามีนเนี่ย จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับตำแหน่งใหม่ด้วย เปิดกิจการใหม่ก็ได้ นะครับทำธุรกิจใหม่กิจการใหม่ งานใหม่งานออนไลน์ ชาวมีนนี่จะดีนะครับเป็นเซลล์ขายพวกงานอีเวนต์อย่างเงี้ย ได้นะครับขายประกัน เป็นนายหน้าเนี่ย ในปี68นี่คือชาวลัคนามีนเขาจะเด่นด้านนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นสรุป ดวงนะครับแบบคร่าวๆนะเดี๋ยวเราจะมาชม ดวงแต่ละเดือนแต่ละเดือนกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละเดือนของแต่ละราศีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือมาสรุปให้ฟังคร่าวๆว่า แต่ละ12ราศีเนี่ย ดวงเขา แต่ละคนเป็นยังไงนะครับสุดท้ายนี้ก็ ขอสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนประสบแต่โชคดีนะครับมีความสุขความเจริญมั่นคงในหน้าที่การงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยปราศจากศัตรูนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอ ให้สมปรารถนานะครับมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือไปทำบุญ นะครับสวัสดีปีใหม่ 2568 ทุกคนครับ